ครับก็สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ผมนัทโคราชาจากค่ายโคราชาเรือนะครับผมวันนี้ได้มา หาตีปลานากันนะครับ แถวนี้ก็เป็นแถวบางขนากนะครับ พอดีมี น้าเขาแนะนำให้มาดูหมายแถวนี้ก็เลยลองขี่รถเข้ามาก็สวยครับหมายสวยมากๆเลย ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงเลยจะ7 โมงแล้วนะครับ อากาศวันนี้ก็เช้าก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับไม่รู้ว่าเที่ยงบ่ายจะมี แดดมีฝนมีอะไรหรือเปล่า
อากาศดีเมื่อวานก็ดี เมื่อวานเนี่ยร้อนจัด
นาเนนกำลังตีครับ
เมื่อวานร้อนจัด
วันนี้อากาศขอให้เป็นแบบนี้ทั้งวันก็ดี จะได้ไม่ร้อนนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้นาแถวเนี้ย จะมีตัวให้เราได้สนุกกันหรือเปล่านะครับผม โอเค ไปลุยกันครับ
น้าเล่นอะไรอ่ะ
<laughs> ตัวกับไป <laughs> เฮ้ยตายตาย
คอหักแล้วมั้ง
ไม่หักหรอก แต้มแรกครับผม เฮ้ย นี่ ตัวน้อยๆวิดลอยขึ้นมาเลยนะครับผมกบยาง S2 นะ แต้มแรกเดี๋ยวปล่อยมันไปครับ ลงที่เดิม โยนแล้วแล้วกัน โอเค ตีต่อเลยครับ ไปเรียกพ่อมาเด้อ
ไซส์โตเลยครับตัวนี้
โคราชา S2 นี่ครับ ไซส์สวยเลยทีเดียวครับตัวนี้มี 7-8 ขีด 9 ขีดประมาณนี้ครับไซส์มัน ตีไปไม่กี่ไม้ครับตรงนี้มันเป็นนาน้ำท่วมนะ นี่ นาน้ำท่วมตรงนี้เป็น ส่วนที่ตีไปนี่ก็คือมันจะเป็นช่วงมุมพอดีนะครับ ลองตีดูไม่กี่ไม้รู้เรื่องเลยครับ โคราชา S2 นะครับกัดรถคันนิดนึง ตะกี้ผมส่งนานเลยนะให้มันเขมือบเข้าไป นี่ครับ ส่งประมาณ 4-5 วิประมาณนั้นเลยครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับยังใช้ได้ผลดีนะครับ ช่อนนาปี65ก็ยังใช้ได้ผลดีนะครับผมโคราชา S2 โอเคครับ สุดยอดมากครับลุยต่อฮะ ต้นไซส์สวย ปลาช่อนนานะครับผม นี่ครับ ช่อนนานะครับกบยาง S2 นะครับผม ไซส์โอเคอยู่นะ แต่มันมืดหน่อยนะ อยู่ในร่มครับ ร้อนแดดมากเลยตอนนี้ก็ประมาณ จะบ่ายโมงแล้วครับผมแดดร้อนมากๆเลย ก็ตีไปเรื่อยๆครับเป็นหมายนาน้ำท่วมนะ ตรงนี้ หมายนาน้ำท่วม เคาะไปเคาะมาได้เรื่องครับผม โคราชา S2 นะฮะ ยังใช้ได้ผลดีนะครับโอเคเดี๋ยวลุยต่อครับผมหาแต้มต่อไปครับ สุดยอดมากครับผมโคราชา S2 สีส้มทองนะครับผมโอเค ลอยลอย ปลาแดดเดียวครับ <laughs> วิดลอยเลยครับ นี่ฮะ ใช้ปลาแดดเดียวนะครับขอเก็บนะครับผม วิดลอยเลยครับ วิดขึ้นมาหลุดอยู่บนฝั่งเลยครับผมตัวนี้ กบยาง S2 นะครับผมนี่ สีส้มทองครับ กับปลาช่อนไซส์ แดดเดียวครับขอเก็บนะครับผม แต้มที่2ละหมายนี้ โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับผม ขอบคุณครับ ช่อนนาน้ำท่วมนะครับผม นี่ แต้มที่4ของวันนะครับผม ไซส์พอได้อยู่ครับ นี่ครับ ช่อนนาน้ำท่วมนะครับผม โคราชา S2 นะสีเทาตัวนี้ครับ นี่ฮะ โอเคฝากไว้ด้วยครับผม โคราชา S2 ลุยต่อครับ ได้ ปลาช่อนนาครับมันก็มีแต่ไซส์เนี้ยฮะ ตัวหนึ่งครับ โคราชา S2 นะครับผมเนี่ย ไซส์ ทำเค็มครับ กำลังอร่อยเลยไซส์นี้ โอเคฝากไว้ด้วยครับกับหมายนาน้ำท่วมนะ โคราชา S2 สีเทานะครับผมโอเค สุดยอดครับลุยต่อฮะ มีตัวใหญ่กัดด้วยนะ
ไปดีกว่ามั้งเราอ่ะ เฮ้ย อะไรชวนกลับบ้านปลากัด เต็มนาครึ่งข้างครึ่งข้างแล้วนะดูนี่น่ะ ฟ้าแลบปั๊บปั๊บปั๊บอยู่เดี๋ยวจะกลับบ้านลำบาก
S2 ครับผมปลาช่อนนา ตัวน้อยๆเอาไปทำเค็มนะครับผม
ใหญ่ๆไม่เล็กๆเอา
เฮ้ยใหญ่ก็มี
เอาละ
<laughs> โอเคครับผม S2 น่าจะเป็นแต้มสุดท้ายแล้วครับวันนี้ ได้เวลากลับบ้านครับนี่เขามาเล้าให้กลับบ้านแล้ว
โอ้ยฟ้าร้องครึ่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 งก็ดูนี่แหละสภาพ ดินฟ้าอากาศ
<laughs> โอเคฝนก็จะตกครับผมแต้มสุดท้าย โคราชา S2 สุดยอดครับ ก็ น่าจะเป็นแต้มสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ฝนก็จะมานะ ก็วันนี้ก็
เนี่ย
มีแต้มไปประมาณ6-7 แต้มครับประมาณนั้น แต่เอาไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ โคราชา S2 นะครับผมโอเคทริปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ